โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
พระราชินีซุนจอง สกุลยุน หรือสมเด็จพระจักรพรรดินีซุนจองฮโย ฮวางฮู เมื่อพระชายามิน ฮวางแทจาบี สิ้นพระชนม์ลงในค.ศ. 1904 พระเจ้าโคจงก็ทำการอภิเษกพระชายาใหม่ ให้แก่องค์รัชทายาทในอีก2 ปีต่อมา แต่ว่าช่วงนั้นญี่ปุ่นกุมอำนาจในเกาหลีอยู่ ทำให้เสถียรภาพของราชสำนักในขณะนั้นไม่มั่นคงเท่าที่ควร ราชินีซุนจองเป็นธิดาของท่านยุนแท็กยอง จากสกุลยุนแห่งแฮพยอง พระมารดาของพระนางคือยูฮูหยิน พระนางประสูติเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ค.ศ. 1894 ทรงอ่อนชนสากว่าพระสวามีถึง 20 ปี โดยในค.ศ. 1906 คุณหนูยุนวัย 12 ปี ได้เข้าพิธีอภิเษกกับเจ้าชายรัชทายาทลีซอกวัย 32 ชันษา ได้รับการสถาปนาเป็นฮวางแทจาบี ปีต่อมาพระเจ้าโคจงทรงถูกญี่ปุ่นและฮึงซอนแทวอนกุล บังคับให้สละราชบัลลังก์ แล้วให้สวามีของพระนางขึ้นเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดแทน สวามีของพระนางจึงได้ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าซุนจง หรือสมเด็จพระจักรพรรดิยุงฮี พระชายายุนก็ได้ขึ้นเป็นราชินีซุนจอง และในฐานะจักรวรรดิพระนางและพระสวามีทรงมีฐานะเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิซุนจงฮโยฮวางเจ และสมเด็จพระจักรพรรดินีซุนจองฮโยฮวางฮู ส่วนพระบิดาและพระมารดาของพระนางก็ได้เป็นแฮพุงภูวอนกุล และคยองฮึงภูบูอิน พระเจ้าซุนจงทรงเป็นเพียงกษัตริย์ที่รอวันจะถูกปลดออกจากบัลลังก์ เพราะญี่ปุ่นใช้พระองค์เป็นเพียงนาฬิกาไว้นับถอยหลังเท่านั้น พระนางก็ไม่ต่างจากพระชายาองค์ก่อนของพระสวามีเลยเรื่องการมีพระบุตร เพราะพระนางทรงไม่มีพระบุตรไม่ว่าจะเป็นพระโอรสหรือธิดา สวามีของพระนางก็ไม่มีพระบุตรองค์อื่นแล้ว เพราะทรงไม่มีนางสนมเลยแม้แต่คนเดียว พระนางและพระสวามีทรงอยู่ในฐานะจักรพรรดิและจักรพรรดินีเพียง3 ปี ก็ถูกถอดออกจากตำแหน่ง พร้อมกับการล้มระบอบกษัตริย์ของโชซอน พร้อมกับการล้มระบอบกษัตริย์ของเกาหลีไปโดยถาวรและเด็ดขาด พระนางและพระสวามีถูกถอดออกจากตำแหน่งจักรพรรดิและจักรพรรดินี กลายเป็นเพียงกษัตริย์และพระมเหสีแห่งราชวงศ์ลีที่ไร้บัลลังก์เท่านั้น ขานพระนามทั้งสองพระองค์ว่าลีวังหรือกษัตริย์ของราชวงศ์ลี และลีวังบี หรือราชินีของราชวงศ์ลี มีศักดิ์เทียบเท่ายศของกษัตริย์และราชินีสมัยโชซอน หรือเทียบเท่ายศเจ้าหญิงเจ้าชายในสมัยจักรวรรดิ พระเจ้าซุนจง สวามีของพระนาง ได้สิ้นพระชนม์ลงในวันที่ 24 เมษายน ค.ศ. 1926 ณ พระราชวังชังด็อก ทางราชวงศ์ลีก็ได้มีการเลือกเอาพระอนุชาต่างมารดาของพระเจ้าซุนจง คือเจ้าชายอุยมิน พระโอรสของพระราชชายาซุนฮอน ขึ้นเป็นประมุขของราชวงศ์ ซึ่งเจ้าชายอุยมินนั้นทรงประทับอยู่ที่ญี่ปุ่น และมีพระชายาเป็นเจ้าหญิงแห่งญี่ปุ่น คือเจ้าหญิงมาซาโกะ นาชิโมโตะ หรือในชื่อภาษาเกาหลีว่าเจ้าหญิงลีบังจา ส่วนราชินีซุนจองก็อยู่ในฐานะแทบี โดยพระนางกลับมาประทับที่ตำหนักนักซอน พระราชวังชังด็อกในเกาหลี ญี่ปุ่นได้ปกครองเกาหลีนานถึง 35 ปี ก่อนจะแพ้สงครามโลกครั้งที่2 เกาหลีจึงหลุดพ้นจากการยึดครองของญี่ปุ่น จากนั้นก็เกิดสงครามเกาหลีขึ้น ทำให้เกาหลีถูกแบ่งออกเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ในช่วงสงครามเกาหลี ไพร่พลของเกาหลีเหนือได้บุกรุกพระราชวังชังด็อก พระราชินีซุนจองทรงพิโรธเป็นอย่างมาก และได้ทำการตำหนิพวกทหารเหล่านั้นให้ออกไปจากพระราชวัง ซึ่งเหล่าทหารก็ยอมถอยออกไปเพราะเห็นแก่พระนาง ต่อมาราชินีซุนจองได้เสด็จไปประทับที่พระราชวังอุนฮยอนอย่างลับๆ แต่เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียด พระนางพร้อมด้วยพระราชวงศ์องค์อื่นๆ ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทไปประทับที่เมืองปูซาน เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นถึงจักรพรรดินีเลย เมื่อสงครามเกาหลีสิ้นสุดลง ทำให้จักรพรรดินีซุนจอง ได้เสด็จกลับมาประทับที่พระราชวังหลัก ในสมัยประธานาธิบดีอีซึงมัน โดยพระนางประทับในพระราชวังชังด็อกในกรุงโซล ที่พระตำหนักซูอินอันคับแคบและเสมือนกับการติดคุก สุดท้ายในช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัฐบาลเกาหลี พระนางจึงมาประทับที่พระตำหนักนักซอน พระราชวังชังด็อก กับปาร์คชางบอก คิมมยุงกิล และซุงอกยอม ซึ่งเป็นนางสนองพระโอษฐ์ เจ้าชายอุยมินกลับมาที่เกาหลีเมื่อค.ศ. 1963 และทรงให้ความเคารพพระราชินีซุนจอง ในฐานะแทบี และเป็นพี่สะใภ้อย่างสมฐานะ พระราชินีซุนจองได้หันมานับถือพุทธศาสนา และได้สิ้นพระชนม์ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1966 ที่พระตำหนักนักซอน พระราชวังชังด็อก ในกรุงโซลเกาหลีใต้ ด้วยพระอาการพระหทัยวาย โดยพระศพของพระนางได้รับการทำพิธีทางพุทธศาสนา รัฐบาลจัดให้มีพิธีศพถวายแก่พระนาง เป็นแบบรัฐพิธีระดับชาติอย่างยิ่งใหญ่ พระนางสิริรวมพระชนมายุได้ 72 พรรษา ได้รับพระนามเต็มแบบจักรวรรดิว่า ฮอนอี จาอิน ซุนจองฮโย ฮวางฮู พระศพของพระนางถูกฝังอยู่ที่พระสุสานยูรึง เคียงข้างกับพระสุสานของพระเจ้าซุนจง ด้วยความที่พระเจ้าซุนจงเป็นเพียงกษัตริย์หุ่นเชิดที่ญี่ปุ่นตั้งขึ้น ดังนั้นนักประวัติศาสตร์บางกลุ่มจึงไม่นับพระเจ้าซุนจงเป็นหนึ่งในกษัตริย์โชซอน โดยถือว่ายุคสมัยโชซอนนั้นสิ้นสุดไปตั้งแต่ค.ศ. 1897 สมัยที่พระเจ้าโคจงประกาศเปลี่ยนสถานะประเทศแล้ว ดังนั้นพระเจ้าโคจงและพระราชินีเมียงซอง จึงถือเป็นพระราชาและราชินีองค์สุดท้ายของโชซอน แต่หากนับจนถึงระบอบกษัตริย์ถูกล้มแล้วแล้วก็ พระเจ้าซุนจงจะถือเป็นกษัตริย์องค์ที่ 27 และเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ลีแห่งโชซอนและของเกาหลี ส่วนพระนางซุนจองก็ถือเป็นพระราชินีองค์แรกที่ได้ดำรงตำแหน่งพระจักรพรรดินีขณะยังทรงมีพระชนชีพอยู่ และถือเป็นราชินีองค์สุดท้ายของโชซอน ด้านราชวงศ์ลียังมีการสืบราชวงศ์อยู่โดยมีประมุขที่เลือกโดยเหล่าสมาชิกราชวงศ์ให้เป็นผู้นำตระกูลแต่ก็เป็นในทางพฤตินัยเท่านั้น โดยเป็นเพียงการสืบทอดทางสายเลือดราชวงศ์ลีไม่ให้ขาดหายไป แต่ในทางนิตินัยแล้วถือว่าราชวงศ์โชซอนได้ล่มสลายไปแล้ว ดังนั้นราชวงศ์รุ่นต่อๆมาจึงได้รับการเรียกว่ายุคราชวงศ์ลีไม่ใช่ราชวงศ์โชซอนหรือจักรวรรดิอีกต่อไป จะสังเกตได้ว่าแม้จะผ่านมา2รัชกาลของราชวงศ์ลีหลังจากที่พระเจ้าซุนจงสิ้นพระชนม์ไปแล้ว แต่ราชินีซุนจองก็ยังคงดำรงพระยศเป็นจักรพรรดินีองค์สุดท้ายตามเดิม แต่นั่นก็แค่ในนามที่โชซอนและจักรวรรดิถูกล้มล้างและพระนางเป็นพระราชินีองค์สุดท้ายเท่านั้น เพราะในการสืบพระราชวงศ์แล้วพระนางจะมีศักดิ์เป็นมเหสีของอดีตจักรพรรดิและถือเป็นแทฮูหรือพระพันปีและเป็นพี่สะใภ้ของเจ้าชายอุยมินรวมทั้งเป็นเสด็จป้าของเจ้าชายฮีอึนหรือลีคูด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไรพระนามหลังสิ้นพระชนม์ของพระราชินีซุนจอง ก็ได้รับการถวายว่าเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีซุนจอง ตามพระยศสุดท้ายของพระสวามีอยู่ดีเป็นการจบเรื่องราวของพระราชินีซุนจองราชินีและจักรพรรดินีองค์สุดท้ายของเกาหลีนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ